บาทกราบสวัสดีแมวบองโพนผมทำคลิปเกี่ยวกับ การทำปุ๋ยของผมที่หลายๆคนดูไปแล้วนี่ ก็จะมีคนที่บอกว่าที่บ้านไม่มีมูลสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ จะมาหมักแบบผมนี่ก็ ไม่รู้จะไปหามาจากไหนซื้อก็ไม่รู้ที่ซื้อหรือไม่ก็ราคาแพง แล้วบางคนก็อยู่ในแหล่งชุมชนซึ่งหมักโดยใช้วัตถุดิบชั้นเลิศแบบผมนี่ ไม่ได้กลิ่นมันจะแรงดูนี่ ดูปุ๋ยอีเขียวตัวนี้นะครับ นี่ นี่ บแมนหมาหน่อยนะครับ นี่คือปุ๋ยอีเขียวที่คุณสามารถ ทำได้และง่ายมากและตรงที่สุดเลย นี่คืออุดมไปด้วยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแล้วก็ธาตุอาหารรองเต็มไปหมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันทำมาจากพวกใบไม้พวกนี้ และใบไม้พวกนี้มาจากไหนก็นี่คุณก็เดินไปสิ คุณเดินเข้าไปคุณเห็น ตำลึงแบบนี้คุณก็เก็บใบตำลึง นะครับ คุณเห็นยอดกระถิน คุณก็เก็บเอายอดกระถิน นี่นะครับคุณเห็น ยอดอะไรอีกเนี่ย ใบมัน เนี่ย คุณก็เก็บมา คุณเห็นหญ้า คุณก็รวบมันมาเอาตัวที่อ่อนๆเขียวๆเลยนะครับ นี่ มันคือปุ๋ยทั้งหมด เพียงแต่ว่าถ้าคุณเอาแบบนี้เนี่ยนะครับ ไปหมักเลยเนี่ย มันจะช้าและคุณก็ ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำหรอกเพราะคุณมองภาพไม่ออกว่า มันจะเป็นปุ๋ยได้ยังไงแต่ถ้าคุณทำแบบนี้นะครับ ดูนี่ คุณยังจำเครื่องมือที่ผมขโมยมาจากแม่บ้านผมได้ไหมครับ นี่ ง่ายๆเลยนะครับดู เมื่อคุณได้ผักใบเขียวพวกนี้มาแล้วนะครับ คุณจะไปหมักเลยก็ได้แต่ผมเคยลองหมักแบบ สดๆอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยใช้เวลาย่อยสลายนานมาก พวกผักใบเขียวพวกนี้เนี่ยนะครับหรือหญ้าเขียวพวกนี้เนี่ยนะฮะ ย่อยช้ากว่าเนื้อใช้เวลาย่อยนานมากนะครับผมลองหมักเทียบดูแล้วแช่พวกนี้คู่กับเนื้อเนี่ยเนื้อละลายเป็นหมดแต่พวกนี้ยังอยู่เป็น ก้านเป็นเส้นอยู่เลยนะครับ มาวิธีทำให้มันง่ายดูนี่ นี่ครับ นี่ ดูนี่ นี่ ใส่มันลงไป ใส่มันลงไป นี่ครับ เครื่องมือกระจอกกระจอกธรรมดาตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำให้คุณได้ ปุ๋ยอีเขียวตัวนี้ นี่ ทำให้มันละเอียดแล้วมันจะน่าใช้มาก จากที่เป็นใบเขียวๆอย่างนี้ เข้าเครื่องบด ดูครับ จากที่เป็นใบแบบนี้เนี่ยนะครับ ผ่านเครื่องบด คุณจะได้ปุ๋ยอีเขียวแบบนี้เลยครับ ดูนี่ นี่ครับ แค่นี้แหละครับ แล้วคุณก็บดเสร็จแล้วคุณทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ สิบถึงสิบห้า วันเอาไปใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครอยากเพิ่มประสิทธิภาพดูนี่ ไม่ต้องไปมองหัวเชื้อไหนไกล ดินนี่แหละครับ ที่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์นี่แหละครับ คุณใส่เข้าไป นี่ เพียงเท่านี้เนี่ยนะครับ ปล่อยไว้ สิบถึงสิบห้า วัน มันจะเริ่มย่อยสลาย แล้วเอาไปคลุกดิน เอาไปหมักแปลง เอาไปใส่รอบโคนต้นไม้ งามจังซี่สิบอกให้ นี่คืออีเขียวที่ง่ายที่สุด สำหรับคนที่บอกว่าไม่มีอะไรเลย คุณลองดูรอบตัวคุณ มันจะไม่มีได้ไงครับ ผมก็หยิบมาจากนี้แหละครับ นี่ แล้วก็ถ้าเราทำด้วยใบไม้พวกนี้เนี่ยนะครับ กลิ่นมันจะไม่เหม็นเลย คุณจะอยู่คอนโดหรือคุณจะอยู่ในเมือง หรือคุณจะอยู่ตรงไหนที่คนแออัดยัดเยียด คุณก็ทำปุ๋ยสูตรนี้ได้